เดี๋ยวหันไปหันไปนี่เห็นแต่ตูดนะนี่ เน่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 
ใครเขา ขูดต้นไม้ขูดหินหาเลขก็ทำตาย ตาแม่ทำคงตามสบาย ที่คิดเลขเด็ดง่ายๆให้เลขท้ายจะได้ไปซื้อกัน วันออกตาตาจะโมสักดาพันหน้าสบายใจ เปิดเพลงดังเพื่อฟังไว้ ตีให้แม่นเลือกแทงให้เลขท้าย
อะไรอ่ะ
เป็นไงง่ายไหม
เดี๋ยวรอเขาลุกมาค่ะเพลงสุดท้าย
โอเคอยากกูนาคาเอโบรักสีดำ แปดดีไหมให้มันย้ำลงเท้าเรามองเอออย่าเพิ่งทำแทนเลขออกซ้ำๆเลขการของร้องหา เลขหกก็ตกใจ แอนไว้ก็ต้องตาม ก็จะแจงยงโยเลขสี่ที่กลางคุณเสาก็ล็อกเอาให้หมดต้องเลขสามจะเป็นในเธอมาในความได้
อะไรเพื่อนคะ
เขาบอกตรงๆไม่งงไม่งง หนึ่งสองสองสองเราไม่เอาเต้นต่อไป เช็คเช็คปั๊บออกคนเมตาไม่หายว่าโดนไปสองสามแก้วแล้วตรงนี้ ก็คงเล่นกันไป เลขในคือเก่าฉันไก่จ้า เลขตัวเลขตัว ยืนยันเลขเก้าไป พอใส่ลูกสั้นนี่ตีเลขอะไร ไม่รู้ไม่ชี้ซึ่งนารีเขาบอกไปเลขห้าหกแห่งได้ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง เหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยกันหรือยัง ใครยังขยับอยู่อย่าเพิ่งหยุดขยับและอย่าเพิ่งนิ่งเฉยเดียวดายไปกับผลงานเพลงนี้
ยังไงนะ ยังไง
ส่งมอบผลงานเพลงเร็ว หนูพูดแบบเสียงพี่แหบ เสียงไม่ดีวันนี้
ส่งมอบผลงานเพลงเร็วเพลงต่อไป
นะครับ
เฮ้ย
กับ
เฮ้ยส่งเข้าเพลงแบบ พ่อสอนเทพสอนทอง
โอ้ย
เออ
บทเพลงต่อไปนะครับ
อาจารย์ครับผลงานเพลงต่อไปฮะ
ไม่ ถ้ามาขนาดนี้แล้วผมว่าส่งแอลเรียนรามดีกว่าครับ
กับบทเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครครับ
โอ้โห
จัดให้อาจารย์หน่อย
ขออนุญาตให้อาจารย์เป็นเกียรติร้องพวกเราด้วย
ยินดี
จากนะฮะ
ยินดี
รักคุณยิ่งกว่าใครมา ผลงานเพลงต่อไปคุณแม่ยิ่งศักดิ์อยากจะร้องเพลงอะไรครับ
อาจารย์ว่านะ
ฮะ
ดนตรีมาแบบนี้
ก็ต้องนิดนึงครับผมเพลงให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เลย ขยันส่งให้เพื่อนด้วย
ไม่เป็นตัวเอกแล้วตอนนี้
เป็นอาจารย์แม่ไปอีกนะคะ
คิดอะไรไม่ออกก็วิ่งครับ
วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว
ฉันรักเธอเฝ้าเธอเฝ้าฝัน เธอรักฉันเฝ้าฝันเฝ้าเธอ
น้องก็ยืนห่างกันนะคะหนูก็เลือกใครไม่ได้เลยนะ
ให้โดดด้วยมีอะไรออนไลน์ไหมเออ
ดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ว่าดวงใจพี่นี่เป็นของทุกคนเลย
ต้องยืนดูแล้วแหละเพราะมองไม่เห็น
มันเบลอเบลอว่ารักแต่ อังแต่แต่ว่ารักเธอ ช่วยกัน
ส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ ตายตายไปจะพูด อุ้ยหยุดกับสิ่งอยากคิดถึงผม คุณ มา ผมก็ขอเปลี่ยน
ครับ ขอบคุณครับ ถูกแล้วโอ้ย อยู่คนเดียวน้ำมันฟุ้งซ่านมีเธออยู่ข้างๆให้มันส่งสิ่ง พูดไปก็ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราพี่รู้ว่าเราเนี่ยชอบ concert ของดัฟมิล
อ่า
ซึ่งมาร้องมาเต้นสะบัดกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราทำในลักษณะเมื่อสักครู่นี้ พี่ซันแดนเซอร์นักดนตรีทุกคนเนี่ย ไม่มีใครดู
ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งคือเสียงเรามันนิ่งอยู่แล้วแต่ปกติเสียงสองคนนี้ก็สั่นพอสมควรแล้ว
ใช่
แล้วพอวิ่งไปด้วยร้องไปด้วยเนี่ยเป็นคลื่นน้ำทะเลเลยทีเดียวเชียว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาแบบสนุกสนุกด้วยกันเลย
เอาใหม่ สนุกสนุกสนานนิ่งๆ
อ่ะหนูขึ้นเลยหนูขึ้นเลย นิ่งๆเลยนะ
คุณส่งยิ้ม ก็มีแรงใจอย่าเพิ่งบายบายเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมถ้าคุณฟังผม พอแล้วพอแล้ว หวงตัว
ฮะ
หวงตัว
เอาตรงนะ พอให้ละเมียดก็ละเมียดซะเกินเลย คำขนาดนี้สองคนลงเถอะครับ
อยู่ก่อน
มาครับ
อยู่ด้วยกัน
แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ
อย่าเพิ่งบายบายเดินไปจากผม
หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมถ้าคุณฟังผม ผมก็ขอเตียงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ถูกแล้ว โยกนะ
คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจอย่าเพิ่งบายบายเดินไปจากผม
ให้หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผม
ถ้าคุณฟังผม ผมขอขอบเตียงครับ ขอบตาครับ ขอบคุณครับให้คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่งบายบายเดินไปจากผมอายุสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมถ้าคุณฟังผม
ผมขอแพ้ก่อนครับ มาก่อนครับ ลาก่อนครับ พอแล้ว ขอบคุณครับ
เมื่อยมาก
คุณแม่จ๋าทุกท่านครับ ถือว่าออกกำลังกาย
ครับ
ไปในตัวด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นความน่ารักอย่าถือว่า
เมื่อยเมื่อยเมื่อยไม่ไหว
ครับ
เป็นความแสบและซนอยู่บนเวทีไม่ใช่
ครับ
เป็นความน่ารักต่างหากใช่ไหมเพลงนี้เลยเอาใจให้แม่
เหรอ
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงนี้ดี
เฮ้ยเพลงอะไรอะ
เพลงนี้ดีจริงๆ
เพลงอะไรครับ คุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เอาสิเดี๋ยว
สามสิบยังแจ๋วจัง
พอทราบอายุขนาดน้องเคยกินมานั่งทำตาปริบ น้องอายุ ยี่สิบใช่ป่ะยี่สิบยังสวย
ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตา ตัวยังมองตาแป๋ว
คิดว่าฟังจะเชื่อ
คนของอายุมากแล้ว ก็ห้าสิบยังแจ๋ว แจ๋วจนหน้า
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเคยมาบ้านเรามาตอน ห้าสิบโอ้ยแก้มห้าหยิบ ห้าสิบที่ยังสวย
ว้าว
ไป
สุดยอด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาโหใคร
จะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
อายุมาก โอ๊ย
ห้า
เดี๋ยวจะเพิ่มจะเพิ่ม
แม่แม่ห้ามแขนด้วย แขนน้องแม่ห้ามด้วย
บอก
เฮ้ยขอบพระคุณมากครับแม่ให้มาทำไมเนี่ย
พอรู้ว่าพี่แจ๊คมาปุ๊บก็เอาไวน์มาแช่ก็กินรอเขาเลยโอ้โห เมาไหมไม่เมาไม่เมาดูที่เสียงครับเมาไม่เมาฮะ
แม่ดาวใช่ไหม
ร้องไปยังเขาร้องไปยัง
อะไรนะ
เขาร้องไปยัง
สิร้องไปสิ
เฮ้ยอย่าไปจี้เขามากเขาเริ่มอายแล้ว ขอไงจะ
วาย วาย
อายุมากแล้ว
สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วโดนหน้า
แม่มะพร้าวเดือตับน้องเอ้ยมามาเอาเมื่อตอนสี่สิบห้า โอ้ยแม่แก้มแม่ยิ้ม ก็สี่สิบดูสิยังสวย ดูสิยังสวย
และหกสิบดูสิยังสวย เจ็ดสิบดูสิยังสวย แป
ดูสิยังสวย
เก้าสิบมีด้วยยัง
มีไหมมีเปล่า เก้าสิบมีไหม ทำไม
ห้าสิบก็มี
ทำไมแกไม่นอนกันอยู่บ้านอ่ะ
ไอ้บ้า
อ๋อเขาอยากสนุก
ความสนุกความรักของ
แสดงว่าเท่าไรก็ ยังสวย นะฮะ
กาดครับกาดกาดมีไหมงานนี้กาดมีไหม
เออ
ดูแลข้างหน้าด้วยเพราะตอนนี้เรียอะไรมาอะไรนะฮะ
นะได้ตังค์ด้วยโอ้โห ออกมาเต้นนิดเดียวได้ตังค์ด้วย
เข้าวายคืน
อืมเข้าไป อ่ะ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะ
ถวายเต้น
ได้
ได้มาอะไร
เอาไหมครับ
ถอดเสื้อด้วยเหรอ
สนุกงานเพลง
ทุกคนถอดเสื้อ
เอาแล้ว โอ้ย ถอดยากถอดเย็น
เมื่อกี้มีแดนซงแดนเซอร์มาถอดเสื้อให้เขานะเห็นอยู่
ใช่
ใช่ เขามีความสุขเขามี
ไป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  ไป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 เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวสายตูดเร็วไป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 
เต้นค่ะร้องค่ะ
ติดสาวรถแห่ โคตรกระโดดน้องกันตะโกนเอฟซีรถแห่
แบ่งอีกแล้วแบ่งข้างอีกแล้ว
แบ่งแบ่งกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยไม่ยืน ยืนจ้องอย่างนี้ไม่สบายใจเลยเนี่ย
เด้งมา ตลกทั้งวันตั้งแต่สองนาฬิกาไอ้การวางแผนตรงไหนทำไมต้องตีลังกาต้อง ไว้ต้องเต้นโชว์ดีนะเป็นไทยบ้านน้องต้อง ตามชา ไปไป
ยืนนิ่งๆสิครับ
ตัวโจ๊กโจ๊กโจ๊กมันปัก
เออ
ลงไปกับ
น้องซันค่ะ
อาการมันเป็นยังไงลำพู
เราทุกไลเด้งมาเฮ้ย
พอแล้ว
มอบมาลัยแล้วนะคะป้านกเป็น
มีคนร้อง มึงร้องเอาตายเลย
คน มอบทั้งหมดเลยนะคะ
ขอบคุณมาก
แล้วก็ทีมบ้านนางฟ้ากับป้านกนะคะ
ว่าออกกำลังตัวด้วย ในช่วงต่อไปนะครับพี่แจ๊คมารอแล้วนะครับทุกคนครับ ขอบคุณรางวัลด้วยที่ให้เรามาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับ
แม่แม่
ขอบคุณบ้าน โอ้ยน้องปู
ซ้อมไปซ้อมไปแม่เดี๋ยวเจ็บ
น้องน้องเครือ
ขอบคุณครับคุณแม่
น้องเครือเข้าไปให้ทีเดียวแหวนแหวนคนละวง
กระเป๋าครับผม
อันซันฟอร์มคนละวง
ขอบคุณ
เอาเอากล้องไม่ใช่แหวนเพชรนะอย่ารูดไปหมดลูก
ขอบคุณครับ
มันถูก <laughs> นี่นี่นี่เข้าทางนี้ออกไปนี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นั่นแหละ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี น้องไลอันให้หมดเลย ฝากแหวนให้น้องซันน้องฟอร์มน้องไลอันคนละวงนะคะหนูจำชื่อไม่ได้ขออภัย
ขอบคุณครับ อะไรเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห ใช่ไหมใช่ครับ
มะม่วงหามะนาวโหก็ไปหาเหรอ หรืออินทผลัมมากกว่า
อินทผลัม ประเทศไหนเป็นงี้เนี่ย
ประเทศไหน
ขอบคุณครับ
บอกอินทผลัม
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
หามะนาวโห
ขอบคุณจ้าคุณแม่
เอ๊ะมันนั้นอยู่ที่รีสอร์ทหนูก็เอาคนละกล่องให้บอกจะกินไหมแซวแม่มากกว่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
นะคะก็รอบนี้นะคะขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะที่
เอาว่าแม่โอ้ไม่อยากแต่
ทยอยให้มาลัยน้องมานะคะฟังไม่ไหวนะจ๊ะแม่นะยอดมาลัยออนไลน์นะคะนะคะปิดไปที่หนึ่งแสนบาทนะคะวันนี้นะ
ขอบคุณครับแม่ สบายมากครับแม่ ขอบคุณครับ มองเห็นเลยนะไปสองตา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่
บ้านนกถือให้แป๊บนึงเดี๋ยว
น้องฟอง
ครับ
คุณแม่เขาจะให้แหวนนะลูก
แม่เรียกเครือคุณแม่
คุณพี่ เราจะไปเรียกคุณแม่ได้ยังไง
อ๋อ
เรียกเครือคุณแม่
ไม่สะดวกไม่ที่ตรงนั้นครับนี่ตรงนั้นอ่ะแม่กด แม่กดนี่ก่อนแม่กดนี่ อ่ะแม่จ้ะ
ประกาศเมื่อกี้ว่าน้องฟองเป็นยังไง
โอเคแม่
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนด้วยเนาะ
อ่าไปเลย ได้ไหม
ใช่อะไรนะ
จ้าต่อคนไหนถ่ายให้
แม่ยัดเข้าไปได้เลยนะ
โอเคครับ
วันนี้ถ้าเกิดพวกเราผิดพลาด
คะ เนี่ยเข้าช่องเนี้ย
ครับ
ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
อย่าดันหนูนะคะเดี๋ยวแมวล้มค่ะ
ทุกเพลงที่ผม ต้องขออภัยทั้งหมดแล้วกันแต่ว่าเราอยู่ที่สนามก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้เนาะ
ว่าแม่เขาได้มาอะไรแล้ว
ของเราหมดแล้วเหรอ
มากดให้คุณแม่หน่อย
อะไรนะ หมดตั้งแต่ต้นแล้ว
อะไรของอะไรไม่หมดอีกเหรอ
โอเคครับแม่ครับ
ค่ะ จ้ะ น้องแซวน้องแซวน้องแซว
โอเคโอเคจ้าจ้าโอเคแม่วางด้วยโอเคแม่วางเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หนูก็ยังหนูยังไม่
ขอบคุณครับ
เพราะลูกชายเดินมาให้
ขอบคุณครับแม่ จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจะเดินไปอยู่
โอเคขอบคุณครับ นะครับ
จริงๆเราเดินไปก็ได้นะป้านกป้านกถือกล้องให้หนูก่อน
ขอบคุณครับ จ้า ครับคุณแม่ไหนกันไปอ่ะ โอเคจ้าครับ โอเคครับผมครับจ้าร้อนร้อน ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคจ้าพี่แจ๊คต่อนะ
โอเคครับ
ขอโทษหน่อยนะครับแม่ครับ
นะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพวกเราสามคนขออนุญาต
ขอบคุณครับ ครับ
ถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่น้องชาวปทุมก่อนนะครับผมนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเซลฟี่ร่วมกันนะครับ วันนี้โอ้โห มีพี่ศิลปิน อีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะฮะ พี่แจ๊คปุ๊กปิ๊กปากยองกุ๊กกุ๊กนะครับผม เดี๋ยวพบแน่นอนครับพบแน่นอนฮะเดี๋ยวรอพี่แจ๊ค เตรียมตัวข้ามเวทีสักนิดนึงก่อน
ไม่เจอกันเลยหาจะตาย
อ่ะเรามา ถ่ายภาพกันสักหนึ่งบานก่อนที่จะกลับ
ใช้คำว่าบาน
ฮะ
ใช้คำว่าบาน
เป็นบานใหญ่ๆแปะฝาผนังบ้าน
อ่า โอเค
ข้างหลังนะยิ้มสวยๆนะครับครั้งที่แล้วไปปริ้นรูปมาแล้วข้างหลังเขาหลับตา
ทำไมอ่ะ
คือไม่ได้ให้จังหวะเขาแต่พรุ่งนี้เราจะให้จังหวะเขาให้เขายิ้มให้เต็มที่
ได้
มาพร้อมนะฮะ
ครับผม
เขาเซลฟี่กันนะคะทุกคน
โอเคครับ มา หนึ่งสองสาม เบามากหนึ่งสองสาม ได้อีกแม่หนึ่งสองสาม ต้องอย่างนี้สิ
วิดีโอนะฮะวิดีโอนะ
เอาวิดีโอนะจ๊ะ
ละลิกละลิกันได้นะหนึ่ง
มาชูมือขึ้นมา
สองสาม
ด้านหลังโบกมือหน่อยโบกมือ บนหลังคายิ้มหน่อยบนหลังคา
ไม่มีอะไรไม่มี ตลกตลกคุณเล็ก โอเคขอบคุณครับ
ครับโอ้เอาปรบมือกับน้องๆหน่อยนะฮะ
นี่เราอยู่กับลูกเลย
โอ้โห นี่สามหนุ่มพี่มีของจะให้ด้วยแม่แม่เขาให้รางวัลแล้วใช่ไหม
แม่ไม่รอก็ได้ ยังไม่กลับก็กลับเลย รอกลับพร้อมเขาหรือว่าจะ
เออแม่แม่แม่ครับ หมดกันแล้วเหรอฮะ หมดแล้วเหรอแม่ ไม่เหลือเผื่อใครโอ้เมื่อกี้ขอบคุณแม่ท่านหนึ่งลืมถามชื่อครับให้ตังมาร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจบแล้วหนูปิดไลฟ์นะคะ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวพี่แจ๊ดขึ้นเต็มวงนะคะแต่หนูไม่ได้ไลฟ์พี่แจ๊ดนะคะ
สักพักเรียกกลับไปบอกมีแบงค์ย่อยไหม ขอหน่อย
หนูอาจจะต้องไปเก็บของก่อนนะคะ
แลกจะขอแลก
แล้วจะกลับเลยหรือยังไงเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ
ขอบคุณมากครับ ร้องเพลงหมดเจ็บคอไหมนี่เอาไปคนละขวดเลย ยาอมฟ้าทลายโจรคุณพระช่วยอ่า
โอ้ ขอบคุณครับ
เอาไปไป
อ๋อเหรอ
พอ
ให้แล้วเก็บตังค์ได้ไหม
ไปเที่ยว
ไม่มีสำหรับพี่แล้วเอาไปเลยใครอยากได้มีใครอยากได้ไหมฮะ
เขาเก็บแล้ว
ไปซื้อกันเลยฮะพี่รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปเอาถุงอย่างเดียวไม่ต้องเข้าไปแล้ว
เพราะผมมีงบแค่สามฮะ
อันนี้ม้วนใส่กระเป๋าแม่ไปนะ
ผมมีขวดหนึ่งใครมีสักหนึ่งพันไหมฮะโอ้โหโอ้โห
แบงค์ยี่สิบม้วน
แนะนำไปซื้อที่ช็อปดีกว่า ขวดละพันไม่ไหว
ขอบคุณพี่มันนะครับขอบคุณพี่มันครับ สองพันนะรับกับมือแล้วเลยอ่ะ
โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมจะได้แบ่งกับน้องคนละสามร้อยห้าสิบ ไม่มีไม่มีควักเลย
มีใครกินบ้าง
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
ขนม
นะฮะใครสนใจ
เดี๋ยวเอากลับไปขาย
ได้
ครับผม
เดี๋ยวกินอันนี้ไปก่อน
ขวดเดียวนะรีบหน่อยนะผม
โอ้โหเหลือเยอะด้วย
ลูกอมเหลือขวดเดียวที่วางไว้เหลือขวดเดียว
ข้างล่างเป็นลังเลย
ฝากไปด้วยนะครับยาอมมียังมียังมียังจ้า มีแล้วชูมาดูหน่อยลูกเอาไว้
เอาไว้บ้าน
เก็บไว้ที่บ้าน เพิ่งซื้อมาเนี่ยเอาไปทำมาบ้านแล้วเหรอ
ดูเลยอันนี้ผมมียาอมด้วย ต้องไปซื้อของต่อ
แบ่งไม่ได้ คุณต้องเอาไปทั้งหมดมันแบ่งไม่ได้
นะสามลง
เพราะเขามาอย่างกล่องมันต้องผสมกันทั้งสามอย่างในนี้
ละครเพลงติดตามมาเลยทางช่อง workpoint เรานะครับขอบคุณน้องไรอันสันครับ
กลับแล้ว
ขอบคุณครับ
กลับแล้วเหรอ
ครับ